ตรวจกี่รอบก็บอกว่าเด็กแข็งแรงดีตลอดค่ะอัลตราซาวด์เห็นค่ะเป็นเด็กค่ะตูไปตามนัดทุกรอบแล้วลูกหนูหายไปไหน
หมองานเยอะคนไข้ก็เยอะไม่น่าเลยรุ่งอรุณ เวลาบอกว่าตัวเองท้องไปสร้างข่าวใหญ่โตไปร้องเรียนคนนั้นคนนี้แต่พอโดนจับโป๊ว่าไม่ได้ท้องมาบอกนักข่าวว่าหนูขอพูดแค่นี้
แล้วสรุปแล้ว ท้องไหมครับ
ไม่ได้ท้อง
จากกรณีที่รุ่งอรุณสาวรายหนึ่งอ้างว่าตั้งท้องสิบเดือนแล้วลูกในครรภ์หายปริศนามิหนำซ้ำยังมีท้องใหม่โผล่ออกมาอีกสามเดือนจนผัวสุดที่รักต้องหอบหลักฐานพาเมียไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดว่าลูกหายไปไหนจากท้องฟังแล้วเชื่อว่าหลายคนคงจะงงไปตามๆกัน
พูดจากใจจริงถ้าหนูโกหกจริงหนูจะไม่มีกล้ามาเปิดหน้าออกสื่อแบบนี้
ล่าสุดท่านธนกิจไม่ปล่อยให้คาใจนานตั้งทีมตรวจสอบความจริงพร้อมบรรดาหมอที่งัดข้อเท็จจริงมาโต้แย้งทีแรกรุ่งอรุณก็ไม่ยอมรับยืนการหัวชนฝาว่าเธอท้องจริงๆขณะที่หมอปลาก็เข้ามาเซอร์ไพรส์บอกเคสแบบนี้มีเยอะเรียกว่าผีอีจินมาจากจินตนาการนั่นเองพร้อมบอกให้เธอยอมรับความจริงซะเรื่องใหญ่จะได้เบาลง
ผีอีจินมันเข้ามาอยู่ คืออะไรครับ อีจินตนาการ
แต่รุ่งอรุณก็ไม่ยอมให้ไปสาบานที่ไหนก็ได้ยืนยันว่าเธอท้องด้านสามีก็หนุนหลังบอกไม่มีเหตุผลที่เมียผมจะโกหก
เพราะว่าผมอยู่กับเขาตลอดลูกดิ้นตลอดคนละแวกนี้ก็รู้ขาบวมเป่งขนาดนี้ผมจะโกหกไปเพื่ออะไร
แต่งานนี้คนทั้งประเทศเขาไม่เชื่อจ้าขณะที่บรรดาหมอก็ยังบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ที่เธออ้างว่าท้องแรกเป็นลูกชายตั้งครรภ์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอุ้มท้องมาจนถึงกันยาหรือตุลาหลังจากนั้นก็ได้ท้องอีกในเดือนพฤศจิกายนเป็นลูกสาวซึ่งไม่เคยมีเคสแบบนี้บนโลกท้องลูกครรภ์เดียวกันแต่ห่างกันถึงสิบเดือนทั้งนี้สาวเจ้าก็อ้างข้อมูลจากคลินิกที่ไปฝากครรภ์ว่าท้องจริงด้านคลินิกก็ออกมาโต้กลับบอกที่ระบุในเอกสารว่าท้องเป็นเพียงการสอบถามจากตัวคนไข้ไม่ได้ตรวจครรภ์เพราะเธอมารักษาอาการทั่วไป
เป็นการบันทึกอาการของคนไข้ตามคำบอกเล่าจากตัวคนไข้
นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลให้งงแล้วงงอีกหลังจากเพจเจ๊ม้อยได้โพสต์ข้อความระบุว่าปริศนาลูกในท้องหายผัวบอกว่าหลังเมียตั้งครรภ์ได้หกเดือนจากนั้นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็ไม่ได้มีอะไรกันอีกเลยดังนั้นที่หลายคนงงเป็นไก่ตาแตกก็คือลูกที่อยู่ในครรภ์สามเดือนตอนนี้เป็นลูกใครวะใช่ลูกของสามีเธอหรือเปล่าแม้ว่าเรื่องนี้จะอลเวงอลหม่านแค่ไหนผัวของรุ่งอรุณก็ยังยืนเคียงข้างภรรยาเชื่อสนิทใจว่าเมียท้องจริงๆและลูกก็เป็นลูกของเขาไม่มีเหตุผลที่เธอจะต้องสร้างเรื่องขึ้นมาในเมื่อเขาก็ไม่เคยกดดันว่าเธอต้องมีลูกให้เขานะไม่งั้นเขาจะเลิกลาที่ผ่านมาไปรับไปส่งภรรยาหาหมอตามนัดตลอดนั่งรอหน้าห้องตรวจครรภ์แต่ไม่ได้เข้าไปด้วยเนื่องจากทางโรงพยาบาลไม่อนุญาต
เพราะว่าเขาไม่ให้สามีเข้าเลยอะครับถ้าเข้าเข้าไปในห้องนั้นนะเขาไม่ให้เข้าให้อยู่ข้างนอก
ฝั่งเมียก็โชว์หลักฐานเป็นบัตรคิว ซึ่งใครไปโรงพยาบาลก็สามารถกดได้ทั้งนั้น ที่แน่ๆหมอปลาก็เตือนสติ บอกรุ่งอรุณน่าจะเห็นใจลูกในท้องตอนนี้ที่ต้องลืมตาดูโลกในอีกไม่กี่เดือน เพราะข่าวนี้จะอยู่ตลอดไป หากวันหนึ่งลูกมาเห็นเข้าจะรู้สึกอย่างไร
อยากให้สงสารเด็กในท้องที่มันกำลังจะคลอดออกมาเถอะอันนี้คือสิ่งที่หนูต้องสงสารมากที่สุด
สุดท้ายท่านธนากิจก็ขอคุยกับรุ่งอรุณแบบส่วนตัว เพื่อขอให้ยอมพูดความจริง จนรุ่งอรุณออกมาสารภาพว่าเธอไม่ได้มาตามนัดและก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ท้อง แต่ทำไปเพื่ออะไรกันนั้นเจ้าตัวขอไม่ตอบค่ะ